เขาทำเมนูได้อร่อยอ่ะ อร่อยจริงอันนี้ ว้าว อร่อยมาก เป็นร้านที่แอนให้อันดับหนึ่งของแอนเลยตำปูปลาร้าแบบแอนชอบมากชอบที่สุด มาร้านอีสานที่ไรอ่ะแอนเนี่ยจะต้องไม่เคยพลาดเลยนะตำปูปลาร้า นี่เดี๋ยวมาชิมร้านนี้ซิว่าตำปูปลาร้าร้านเนี้ยเขาจะเป็นยังไง โอ้ยแอนบอกเขาเอาเผ็ดเผ็ดเผ็ดจะเผ็ดนี่นัวนัวด้วยขอดมน้ำปลาร้าเขาก่อนได้ไหม อุ้ยน้ำปลาร้าหอม กลืนน้ำลายอีกแล้ว ใช่อ่ะ บอกเลย ใช่อ่ะร้านเนี้ยเขาตำแบบฝีมือแบบ แอนชอบอ่ะ น้ำปลาร้าอร่อยหอม ไม่เค็มจัด และแอนนะ รู้มาว่า เจ้าของร้านเขาทำน้ำปลาร้าเองนะคะเขามาจากโคราชแล้วทำน้ำปลาร้าเองแล้วมีขายด้วยเป็นขวดๆส้มตำนัวมากเป็นพริกสดนะคะที่แอนชอบอยู่แล้ว นัวมาก ทุกอย่างกลมกล่อม ไม่เค็มจนเกินไปแล้วน้ำปลาร้าหอมมาก เขาใช้ปูจืดนะคะ เพื่อนอะ ปูจืดไหม ปูจืดอร่อยอ่ะ แล้วก็ ไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่เค็มคือมันนัวอยู่ในนี้แล้วมันกลมกล่อมมันสามรสอ่ะ อันให้10บอกเลย ถูกใจ Ann_Nion มากค่ะไม่น่าละร้านเนี้ยคนเต็มทุกวัน ตำปูปลาร้า50 บาท แล้วก็ตำหลายอย่างเขามีมากเขามีแบบหลายตำมากเลยนะคะ วันนี้นะคะแอนจะพาทุกคนมาร้านอ้วนจิ้มจุ่มค่ะแอนผ่านทีไรนะร้านเนี่ยคนเต็มคนแน่นทุกทีเลยแล้วก็จะต้องมีหม้อเนี่ยแทบจะทุกโต๊ะเอาแหละวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่แอนแบบทานสักทีเถอะอยากจะรู้นักเชียวแอนนะคะก็เลยสั่งนี่ค่ะ สั่งเป็นจิ้มจุ่มชุดกลางนะคะเป็นจิ้มจุ่ม เนื้อ แต่ว่าจะมีผ้าขี้ริ้วมาให้ด้วยนิดนึงนะคะแต่ถ้าใครทานเครื่องในเขาก็จะมีตับเพิ่มมาด้วยนะเนื้อของเขาเป็นเนื้อน่องลายนะคะแล้วก็ตามภาษาจิ้มจุ่มค่ะคือผักแต่จะบอกได้เลยว่าผักร้านนี้สวยสดสะอาดทุกคนดู ไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉานะคะ น้ำจิ้มมีสองแบบ แอนขอชิมน้ำจิ้มหน่อยเถอะ ว่าทำไมมาสองเนาะ น้ำจิ้มนี้จะออกหวานๆนิดๆจะเป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้ที่มีแบบ มีงาขาวนะคะแต่น้ำจิ้มอันนี้ น้ำจิ้มอันนี้แปลก เป็นเหมือนแบบสูตรของร้านนี้อ่ะแต่เปรี้ยวนำนิดๆไม่ได้เปรี้ยวโดด เอายังเดือดยัง เดือดแล้วแอนจะเสกทุกคนที่เป็นแบบดูแอนอยู่นะให้มันหลงรายการเลยจะเอาลงหม้อเนี่ยหม้อดินเผาเนี่ย มาเลย มาเลยค่ะน้ำซุปนะคะก็เป็นทั่วไปของจิ้มจุ่มนะคะก็จะมีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดนะคะ ใสๆเลยค่ะเอา ผักลง ค่ะถึงเวลาคลุกตีแล้วนะเจาะไข่แดงเจาะไข่แดงค่ะเจาะไข่แดงแล้วนะ แอนเป็นคนที่แบบ เวลาถ้าสมมติว่าทานอะไรที่เป็นแบบลวกๆเกี่ยวกับเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มอะไรก็ตามแอนจะแบบ ไม่จิ้มไม่เอาไปลวกนานอ่ะ ก็ ใส่ลงไป ไปเลย เอาไข่ลงไปนิดนึงโอ้ยเอาผ้าขี้ริ้วด้วย แอนชอบกินผ้าขี้ริ้วขาว เนี่ย แอนจะชอบแบบคล้ายๆแบบเนื้อหมกอะค่ะ เนี่ยประมาณอย่างเงี้ย จิ้มสองอันเลย อร่อยอะเนื้อลายเขาจะกรุบๆเนื้อสดน้ำเขาเนี่ยนะคะร้านเนี่ยเขาจะเป็นน้ำซุปกระดูกนะคะ กินแต่น้ำอ่ะไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วอะ เย้ มาผ้าขี้ริ้วพี่แอน อุ้ยแต่ว่าเนื้อแอนจุ่มไปนานแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอาผ้าขี้ริ้วก่อน อุ้ยอร่อยยังไม่น่าละคนเต็มเลยอ่ะใครมาต้องสั่งนะคะเนี่ยอ้วนจิ้มจุ่ม นี่แล้วแอนก็จะชอบ ใส่มาอย่างงี้ คนละครึ่ง มาชิมมินี่ก่อนดีกว่า ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว นี่แอนจิ้มน้ำจิ้มของเขาล้วนๆนะคะ จริงๆแล้วอ่ะแค่น้ำจิ้มเขาอย่างสูตรของเขาอย่างเดียวก็อร่อยว่า ผ้าขี้ริ้วกรอบ สดไม่เหม็นคาว แล้วก็ แต่แอนว่านะ ในความคิดของแอนนะแอนจิ้มแต่น้ำจิ้มของเขาล้วนๆอ่ะแอนว่ามันเปรี้ยวไปนิดนึงเขาก็เลยให้มาสองแอนคิดว่าควรจะผสมกันเนี่ยแหละ ถ้าผสมกันนะแอนว่าไหนผสมดิ มันใช่เขาถึงให้มาสองถ้วยสองแบบ ต้องผสมค่ะต้องผสม อร่อยอ่ะ ชอบความที่แบบเนื้อเขาเป็นเนื้อแบบเนื้อลายอ่ะ เห็นไหม จิ้มสองเลย โอ้ เนื้อเขาไม่ได้หมักอะไรนะ เขาเป็นเนื้อแบบ เนื้อล้วนๆเขาแค่แบบใส่ ไข่ไก่เท่านั้นเองค่ะ อร่อยจังเลย ลืมไปอันนี้จะเป็นชุดกลางนะ เป็นจิ้มจุ่มชุดกลางชุดกลางเนี่ยก็ประมาณ200ถ้าเป็นชุดใหญ่อ่ะ300แต่ว่าเขาจะมีจิ้มจุ่มหมูจิ้มจุ่มเนื้อแล้วก็รวมมิตรทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ใครจะชอบสั่งได้เลยชุดเล็กไม่มีใครอยากได้หาถาม ไฟแรงมาก ควันขโมงโฉงเฉง อยากกินเนื้อแบบ เนื้อหมกอ่ะ เว้ยอยากลองกินแบบที่มันยังแดงๆอย่างนี้อยู่อ่ะ อันเนี้ย มันคงหวานนะ เอานะลองนะ ว้าว อร่อยมาก หวานจริงหวานเจี๊ยบ แต่น้ำจิ้มเขาที่เป็นสูตรของเขาอะ แปลกดี อร่อย แต่เราลืมอะไรรู้ปะ แล้วแต่ว่าใครจะใส่ไม่ใส่ ไม่ใส่ ใส่ก็ได้นะ หรือไม่ใส่ ใส่ก็ได้กำมือหนึ่ง ใครทราบบ้างไหมคะว่าจิ้มจุ่มทำไมต้องใส่วุ้นเส้นนะบอกให้หน่อยสิ ทำไมเขาต้องมีวุ้นเส้นให้ใส่ มันไม่ใช่สุกี้เนาะ แต่สุกี้บางทีแอนก็ไม่ได้ทานนะวุ้นเส้นทำไมพวกต้มๆมันต้องมีวุ้นเส้นออกหน่อยนะ คอมเมนต์มาบอกแอนหน่อยนะคะว่าทำไมพวกเนี้ยเขาต้องใส่แบบวุ้นเส้นลงไปด้วยพวกต้มๆสุกี้แจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มหมูกระทะอะไรพวกเนี้ยทำไมต้องมีวุ้นเส้นยังไม่อิ่มเลยอ่ะทานแค่จิ้มจุ่มไปหม้อหนึ่ง รู้สึกยังไม่อิ่มอ่ะ อาหารเขามีหลากหลายมากกับข้าวเยอะมาก กับข้าวเยอะมากตัวเอง ร้านอีสานแต่มีกระเพาะปลาผัดแห้งด้วยนะ หมึกไข่เค็มก็มี อุ้ยกับข้าวเยอะมากอุ้ยอยากทานไปหมดเลย ไม่อิ่มไม่อิ่มเฮ้ยแอนเจออันนึงอ่ะแอนไม่เคยทานอ่ะน่าทานอ่ะไอ้นี่ เสือคั่วพริกเกลือ มาทานเสือกัน หรือเอาเสือคั่วพริกเกลือโอ้ยแล้วนี่เลย signature เขาว่าเนื้อย่างเกลือ จะเอาเนื้อย่างเกลือด้วยอ่ะเดี๋ยวแอนลองสั่งอันนี้ก่อนเสือคั่วพริกเกลือแล้วก็เนื้อย่างเกลือ นี่พี่เสือคั่วพริกเกลือของเราค่ะสีสันน่าทานมากเลยอ่ะ เงียบเงียบเงียบ ขอชิมเลยนะ เค็มๆนิดๆเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มอ่ะ กระเทียมก็อร่อย เนี่ย ใครสายดื่มนะ <laughs> อีกแล้ว <laughs> มันใช่ มันก็เค็มๆนุ่มๆแล้วก็เสือเขาอะ เสือร้านเนี้ยแต่เราบอกเขาได้นะ มันไม่ค่อยมี เหมาะสำหรับแอนแต่ใครชอบมันก็สั่งบอกเขาได้นะคะ เนื้ออร่อยมาก เนื้อนุ่ม แล้วทานกับ นี่ ทานกับกระเทียม แล้วก็มีพริกนะคะ พริกสดนะคะ อร่อยจริงอันนี้ เห็นเขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ของร้านด้วยนะคะ อร่อยค่ะ เค็มๆแล้วมันเข้ากันกับกระเทียมมากกระเทียมเขาก็กรอบ กระเทียมไม่มีกลิ่นเหม็นหืนด้วยนะ มันต้องสั่งอ่ะ มันขาดอะไรอะไรสักอย่างอ่ะ มันต้องสั่งอ่ะ แอนชอบเนื้อข้างในเขาอ่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะ เนื้อข้างในเขาอ่ะ จะออกแดงๆนิดๆแอนไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะ เนื้อเขาเนี่ยนะคะ เขาอ่ะจะเอาไปดีฟรายก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาถึงจะเอาไป เขาเรียกอะไร เอาไปเหยา <laughs> เอาไปเหยาคั่วพริกเกลือ ยังแดงๆอยู่เลยนะคะ เขาทำเมนูได้อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยจริงๆ เค็มๆมันๆนัวๆ อร่อย ไม่เผ็ดมาก เนื้อคั่วเกลือจานนี้นะคะ เขาจะเป็นเหมือนแบบเนื้อสเต็กมาเป็นแบบ2ชิ้นเลยนะ2ก้อนอย่างนี้นะ จานนี้นะ150 บาท เนื้อล้วนๆ และอร่อยด้วย แอนบอกเลยว่าแอนประทับใจจานนี้ เสือคั่วพริกเกลือ ร้านอ้วนจิ้มจุ่ม อร่อย เนื้อย่างเกลือ นี่เนื้อย่างเกลือนะคะ ปกติแล้วเนี่ย ส่วนมากเนื้อย่างเกลือน่ะแอนจะเห็นตามร้านญี่ปุ่นทั่วไปนะ แต่นี่ร้านอีสานเด้อ มีเนื้อย่างเกลือแอนก็ต้องสั่ง นี่ โหหอมเตาถ่านน่ะ เขาย่างเตาถ่านใช่ไหม ใช่ เขาย่างเตาถ่านเธอ ขอชิมนะ เออเดี๋ยวนะ ชิมน้ำจิ้มแจ่วก่อน น้ำจิ้มแจ่วเขาข้นคักมากเลยนะ แล้วเขาก็ใส่ไอ้นี่ด้วยนะ เนี่ยข้นมากเลยน้ำจิ้มแจ่วอ่ะเขาใส่ข้าวคั่ว เปรี้ยวเค็มเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด อยู่ในนี้หมดเลยไม่มีอะไรโดดนะคะ แอนขอทานเนื้อนะ แบบไม่จิ้ม ความหอม เกลือ มันคลุกกันอยู่ข้างใน แล้ว ไม่ได้เค็มโดด มันต้องกลัวนะคะ ว่าแบบกลัวเค็ม ไม่เลย อร่อย แล้วดูความแบบความแร่ๆเขาเห็นไหมคะ ขอจิ้มน้ำจิ้มแจ่วโหน้ำจิ้มแจ่วแบบ น้ำจิ้มแจ่วแบบว่าข้นคักอ่ะ อร่อย ชอบตรงที่เนื้อเขาไม่ได้หมักอ่ะ ใส่แค่เกลือ แล้วรสชาติความเป็นเกลือ มีอยู่ทุกชิ้น แล้วไม่ได้เค็ม ไม่ได้เค็มมาก ไม่ได้เค็มแบบ โอ้โห โซเดียมอะไรขนาดนั้นไม่เลย อร่อย อันนี้ก็10 เต็ม 10ค่ะ เอ้ย จริงๆแล้วว่า10 เต็ม 10ทุกจานที่แอนสั่งเลยนะเนี่ย แอนหมายถึงเมนูที่แอนสั่งนะ แต่ถ้าใครแบบว่าสายแบบว่าชอบแบบเนื้อแบบนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จานนี้เสือร้องไห้ เสือร้องไห้คั่วเกลือ แอนก็ให้10 เต็ม 10นะจานเนี้ย แต่ถ้าใครแบบสายเคี้ยวอะ <laughs> ต้องมาจานนี้ค่ะ แต่เนื้อเขาจะไม่ได้แบบ texture เหมือนเสือร้องไห้นะ เนื้อเขาอาจจะแบบมีความแบบ หนานิดนึง แล้วก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันหนานิดนึง แล้วก็คือมีให้ได้เคี้ยว <laughs> แต่ถ้าใครชอบนุ่มไปเลยนะคะ ก็แอนแนะนำว่าสั่งเสือร้องไห้ย่างเกลือก็ได้นะคะ เนื้อย่างเกลือวันนี้ที่แอนสั่งจานนี้นะคะ 90 บาทค่ะ นี่ ร้านนี้นะคะ อ้วนจิ้มแจ่วอ้วนจิ้มแจ่วอ้วน จิ้มแจ่ว อยู่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติเอ้ยอ้วนจิ้มจุ่ม อ้วนจิ้มจุ่มนะคะ จะอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติร9นะคะ ติดกับประตูสวนหลวงนะคะ ติดกับประตูสวนหลวง ติดกับประตูสวนหลวง ติดกับประตูสวนหลวงเฟื่องฟ้า ติดกับประตูเฟื่องฟ้าสวนหลวงนะคะ มันคือ เฉลิมพระเกียรติร9ซอย น้อง ลูกสาว อันนี้เฉลิมพระเกียรติร9ซอยอะไรนะ
39ค่ะ
39ขอบคุณค่ะ เฉลิมพระเกียรติร9 39 ค่ะ เลยมันนิดนึงนะคะ นั่นแหละอ้วนจิ้มจุ่มแล้วเขาก็จะมีทั้งแบบ outdoor ชิลๆสบายๆ อร่อยอร่อยมากัน แอนเป็นคนชอบทานส้มตำปูปลาร้ามากๆเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เนี่ยร้านอ้วนจิ้มจุ่มอ่ะเป็นร้านที่แอนให้อันดับหนึ่งของแอนเลยตำปูปลาร้าแบบแอนชอบมากชอบที่สุดเป็น จานโปรดที่หนึ่งของแอนเลยอ่ะ